สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นำท่านมาพบกับ โกเบ เอส เค สองร้อย Super นะครับ รุ่นสองของโกเบรุ่นแปดนะครับ จะไล่ลำดับให้ฟังนะครับ โกเบจะมี รุ่นแรกที่เปิดตัวออกมาคือโกเบ เอส เค สองร้อย รุ่นแปด ตัวธรรมดานะครับ เราจะมี แล้วตามติดมาด้วยตัว เอส เค สองร้อย รุ่นแปด รุ่นตัวซูเปอร์นะครับ ตัวที่สามก็เป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เอ้ย Super X นะครับ ตัวที่สี่ก็เป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ของเวอร์ชันตัวรุ่นแปดนะครับ เหมือนเดิมครับ สเปคพื้นฐานของเจ้า โกเบ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ ตัวซูเปอร์ตัวนี้นะครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซนครับ roller เจ็ดตัวครับ carrier สองครับ ขุดฝังตัวครับ ลงไปลอกขี้เลนอยู่ข้างล่างนะครับ อายุรถก็หลายปีครับ ไฟสวิงไม่ติดแล้วครับ แต่ยังทำงานแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ คงความไวเหมือนเดิมครับ สำหรับเจ้าตัวซูเปอร์ตัวนี้นะครับ บุ้งกี่อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เซนติเมตร เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ Hino เจ โอ ห้า อี ที จี นะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซนครับ ขุดลงไปแล้วครับ ลงไปขุดขี้เลนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้ได้สักสิบนาทีแล้วเราจะไป ถ่ายทำกันใกล้ๆนะครับ ให้เขา ลงมือทำจริงๆนะครับ เมื่อกี้เขาก็ จอดรออยู่พักนึงครับ เราจะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ บุงกีไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ เหมาะสำหรับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ บุงกีห้าฟันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สำหรับตัวซูเปอร์ตัวนี้นะครับ ยังคงความไวเหมือนเดิมครับ โชเฟอร์เพิ่งมาขับ ขับได้สองวันมานี้ครับ เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ครับ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลรีสอร์ทผมครับ รีสอร์ทที่ผมพักอยู่นะครับ ผมพักอยู่รีสอร์ทอยู่ด่านขุนทดครับ งานอาชีพหลักของผมคืออ่าเป็นช่างเซอร์วิสรถตัดอ้อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ปิดหีบแล้ว วันที่ห้า วันที่สามสิบเอ็ดปิดน้ำตาลคอนบุรีก่อนนะครับ วันที่ วันที่ วันที่สิบปิดน้ำตาลสีคิ้วนะครับ แต่ผม พักอยู่นี่ครับด่านขุนทดนะครับ อยู่ใกล้รีสอร์ทที่ผมอยู่ครับ ไม่มีรถเสียเราก็ไม่ได้ออกข้างนอกนะครับ เวลาเรา save ค่าใช้จ่ายครับ save น้ำมันนะครับ มีรถเสียมีคนแจ้งมาเราถึงจะไปนะครับ ก็ได้มีโอกาสนำท่านมาพบโกเบ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดนะครับ เขาขุดแต่เมื่อวานแล้วครับ ฝั่งนู้นครับ แต่ว่า เราเข้าไปพื้นที่เขาไม่ได้นะครับ แล้วเขามาขุดฝั่งนี้เราก็เลย ได้มาชมการทำงานครับ เพราะพื้นที่มันติดกันครับ ที่ผมซูมเข้าไปใกล้ๆก็เพราะว่าไม่เข้าไปใกล้เครื่องจักรก็เพราะว่ามัน มันเป็นคลองนะครับ ข้ามไปได้ไม่ได้ครับ แต่ไปยืนใกล้กว่านี้ได้หน่อยหนึ่งครับ แต่ ขอให้มันจบคลิปนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผม ย้ายไปถ่ายใกล้ๆครับ มาฟังเสียงปั๊ม เค สาม วี กันครับ เอกลักษณ์ของโกเบไปแล้วครับ ไม่หอนไม่ใช่โกเบนะครับ เสียงปั๊มเป็นเอกลักษณ์ แต่ เค สาม วี ตัวนี้อยู่ในซูมิโตโม่ไม่หอนนะครับ ซูมิโตโม่ เอฟ เอช F เอฟ หก นะครับ ปั๊มตัวเดียวกันครับ แต่เครื่องยนต์คนละตัว คนละตัว ซูมิโตโม่จะไม่หอนครับ ส่วนโกเบ เค สาม วี รุ่นแปดตัวนี้หอนนะครับ ขุดเอาหน้าดินแข็งออกครับ เพื่อจะ ป้อนขี้เลนขึ้นมานะครับ กักขี้เลนไว้ครับ จะลอกขี้เลนให้มันลึก ขี้เลนเยอะมากครับ ลงไปแล้วครับ